หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล ลูกสะกด พลายแก้วมหาเศรษฐีนะครับ ท่านเป็นศิษย์ในสายของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับตอนนี้ท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก นะวัตถุมงคล ลูกอมสะกดพลายแก้วมหาเศรษฐีนะครับ หลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมนะครับท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล ลูกอมสะกด พลายแก้วมหาเศรษฐีนะ ครับท่านนะท่านให้นำรูปเหมือนของหลวงพ่อคูณและหลวงพ่อแช่ม มาไว้บนวัตถุมงคลด้วยนะครับนะก็เป็น รูปเหมือนที่อยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ครับถ้าเป็นเครื่องรางของขลังนะครับนะ สิ่งที่โดดเด่นของหลวงพ่อคูณก็คือตะกรุดท้องแขนนะครับ นะแล้วก็นะเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ยนะต้องสายหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไม่ธรรมดานะครับนะก็เลยต้องมาขอบารมีในสายของหลวงพ่อคูณแล้วก็หลวงพ่อแช่มวัดตะขอนั่นก็คือหลวงพ่อสมัยวัดป่าเกาะแหลมครับ นะวัตถุมงคลรุ่นนี้ต้องมี หลวงพ่อสมัยนะครับ หลวงพ่อสมัยวัดป่ากอแหลมนะครับตอนนี้ท่านพรม น้ำมนต์ที่วัตถุมงคลนะครับ ครับนะหลวงพ่อสมัยวัดป่ากอแหลมนะครับนะท่านพรมน้ำมนต์ที่ วัตถุมงคลนะ
อ่า
ครับนะท่านพรมน้ำน้ำอบนะครับ นะน้ำอบนะครับ
อ่าโชคดีโชคดี
นะ ครับ นะรุ่นนี้เป็นไงฮะหลวงพ่อครับ
รุ่นนี้ก็โชคดีตลอดกาล
ครับ
ให้ใดไปก็ขอให้ เป็นมงคลกับชีวิตทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง เอหินะขอให้เกิดกำลังการค้าการขายมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาจะได้ขาด อยู่ตรงไหนก็ให้ขอให้ขายได้ สิทธิสิจังสิทธิ กัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิราโชชโยนิจังสัพพสิทธิพระวันตุเม
อืม
อืม